ใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่แล้ว
ไปไหนล่ะเจ้าส้วมรอฉันด้วย
ไอ้พวกส้วมนี่มันแปลกขึ้นไปทุกทีเลยเว้ย
เจ้าหัวกล้องหนีเร็ว
เอาเฮ้ย
ลุยเลยไททัน
จัดให้
สุดยอด ลุยเลยไททัน
นั่นจีแมนอีกอันเหรอ
จัดการมัน
เมื่อกี้พวกแกบ่นอะไรของแก
กระจอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่จริงก็อย่าลุมสิวะ
เสร็จไปอีกหนึ่งงานทำไมมันง่ายจังเลย
ถ้าจะไม่ค่อยดี
ไอ้นี่คือ
ระเบิดไงล่ะ ว่าแล้วเชียว
แล้วนั่นนายจะไปไหนเนี่ย
ไททัน Cameraman
ยังไม่ตายหรอกนะ
โอ้ลมอบนึกว่าบึ้มไปซะแล้ว
การมันเลย
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงอะไรมา
ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย
เหมือนจะถอยไม่ทัน
เยี่ยมเลยไททัน
ขอบใจเพื่อน
เดี๋ยวสิงานเรายังไม่จบนะเพื่อน ไปกันต่อเถอะ